มาแล้วครับมาแล้วรถขายปลาทูนึ่งเคลื่อนที่มาแล้วครับปลาทูนึ่งเฮ็ดสดใหม่ทุกมื้อมาแล้วครับมาเลือกซื้อมาเลือกหากันได้เด้อครับพี่น้องครับปลาทูนึ่งครับปลาทูนึ่งขายกันราคาถูกๆสดๆใหม่ๆเฮ็ดใหม่ทุกมื้อมีตั้งแต่เข่งละ20 บาทขึ้นไปออกมาเบิ่งเด้อครับรถขายปลาทูนึ่งครับรถขายปลาทูนึ่งเคลื่อนที่มีให้เลือกทั้งโตน้อยโตใหญ่มักโตใดออกมาเลือกมาเบิ่งเอาครับพี่น้องครับปลาทูนึ่งเฮ็ดง่ายกินง่ายครับบ่ว่าจะเป็นยำปลาทูปลาทูชูชีต้มยำปลาทูแล้วก็รสชาติมีเอกลักษณ์ครับมีประโยชน์ต่อร่างกายออกมาเลือกซื้อเลือกหากันได้ครับปลาทูนึ่งสดใหม่ทุกมื้อ มาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้วครับ ออกมาเลือกซื้อเลือกหากันได้เด้อครับด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาคันได้ยินเสียงนี้แล้วออกมาโบกมือทักกวักมือเอิ้นได้เด้อครับปลาทูนึ่งครับปลาทูนึ่งปลาทูนึ่งไม่สดสดปลาทูนึ่งสดเฮ็ดไม่ทุกมือทั้งโตใหญ่โตน้อยมาเลือกมาเบิงเอาเด้อครับพี่น้องครับ ปลาทูนึ่งครับปลาทูนึ่งปลาทูนึ่งสดไม่ทุกมือเฮ็ดสดสดมาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้ว ออกมาเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยครับปลาทูนึ่งครับปลาทูนึ่งหนึ่งมาสดๆใหม่ๆมีทั้งโตน้อยโตใหญ่ออกมาเลือกซื้อเลือกหากันได้ครับพี่น้องครับปลาทูนึ่งเฮ็ดง่ายกินง่ายแล้วก็แซ่บแล้วก็มีประโยชน์ครับมีทั้งโปรตีนบำรุงประสาทและสมองซอยลดไขมันตัวร้ายในเลือดป้องกันโรคซึมเศร้าวิตามินที่หลากหลายมีโอเมก้าบำรุงกระดูกและฟันออกมาเบิงมาซื้อครับปลาทูนึ่งครับปลาทูนึ่งสดใหม่ทุกมื้อมาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้วครับ
จำต้องกืนกิน ก่อนความเหงา บัดยามคือโท คิดไว้ ในใจ ยามผิดกับผัว